สวัสดีครับ วันนี้ช่างกุญแจไทยนะครับ เดินทางมาแก้ไขกุญแจรถ Benz นะครับ ลูกค้ามีกุญแจรีโมทที่ใช้งานประจำอยู่แล้วนะครับรีโมท กดเปิดกดปิดได้ปกตินะครับคันนี้เป็น E 200นะครับ W212 นะครับ ปัญหาที่เจออยู่ณตอนนี้นะครับ เสียบกุญแจไปที่เบ้าสตาร์ทนะครับ เงียบนะครับ ไม่มีเสียงดูดนะครับ บิดกุญแจ on หน้าปัดนะครับ ไฟหน้าปัดไม่โชว์นะครับ on หน้าปัดรถไม่ได้นะครับ เวลาบิดสตาร์ทก็ เงียบนะครับ ไม่มีเสียงไดสตาร์ททำงานนะครับ ซึ่งเป็นอาการประจำของรถรุ่นนี้นะครับ คอพวงมาลัยก็อยู่ในตำแหน่งล็อกนะครับ เดี๋ยวผมจะทำการรื้อหาสาเหตุนะครับ ว่าเกิดจากอะไรที่ทำให้รถสตาร์ทเงียบนะครับ ครับหลังจากทำการรื้อรถนะครับ หาสาเหตุนะครับ ที่ทำให้รถสตาร์ทเงียบนะครับ ก็เจอเรียบร้อยนะครับ สาเหตุเกิดจากตัวล็อกคอไฟฟ้า ESL เสียนะครับ ล็อกคอไฟฟ้าไม่ทำงานนะครับ ก็ทำให้รถสตาร์ทไม่ติดนะครับ เดี๋ยวจะทำการเปลี่ยนล็อกคอไฟฟ้าอันใหม่พร้อมลงทะเบียนระบบให้ครบทุกอย่างนะครับ อันนี้เป็นล็อกคอไฟฟ้าของลูกค้าที่ผมถอดออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวมาทดสอบสตาร์ทหลังทำเสร็จนะครับ ทดสอบสตาร์ทนะครับ หลังจากทำการเปลี่ยนล็อกคอไฟฟ้าพร้อมลงทะเบียนระบบให้ครบเรียบร้อยนะครับ แล้วก็ใช้เครื่องสแกนตรวจเช็คโค้ดลบโค้ดนะครับ สมบูรณ์ทุกอย่างนะครับ ทดสอบระบบรีโมทก่อนนะครับ รีโมททุกดอกใช้งานได้เหมือนเดิมนะครับ ล็อกเปิดปกตินะครับ ทดสอบเสียบสตาร์ทนะครับ เสียบกุญแจไปที่เบ้าสตาร์ทจะได้ยินเสียงดูดทำงานเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็บิดกุญแจนะครับ on หน้าปัดได้ปกตินะครับ สตาร์ทครับ สตาร์ทติดใช้งานได้เหมือนเดิมนะครับ ลูกค้าท่านใดนะครับ ใช้รถ Benz มีอาการเหมือนในคลิปนะครับรีโมทกดได้ปกติ คอพวงมาลัยล็อกไฟหน้าปัดเรือนไมล์ไม่โชว์นะครับ บิดสตาร์ทเงียบนะครับ มีทีมช่างไปบริการแก้ไขถึงที่ไม่ต้องยกรถไปไหนนะครับ 0826166655 นะครับ